สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ผมมาในรูปแบบใหม่นะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับใช้เวลาในการเรียนนะครับ เรียนเรื่องการตัดต่อเทคนิคอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ใช้เวลาหนึ่งวันจริง ๆ นะครับ เลยไม่มีเวลาทำข่าวให้นะครับ ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับคำคอมเมนต์หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่แนะนำให้เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ เรื่องราวการทำห้อง การทำฉากการนำเสนอนะครับ ผมได้ความรู้แล้วก็ได้เทคนิคจากหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ให้คำแนะนำมานะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ข่าวสโมสร Manchester United ในวันนี้นะครับ ที่เป็นข่าวใหญ่จริง ๆ เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องราวของซานโชด้วยนะครับ เรื่องราวของแฮร์รี่เคนด้วยนะครับ วันนี้ประเด็นหลักจริงๆผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องราวของเจดอนซานโชก่อนนะครับซานโชในตอนนี้นะครับกำลังจะได้เงินเพิ่มนะครับ เดิมทีตอนนี้ไม่ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ดอร์ทมุนด์กำลังจะเพิ่มเงินให้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้า Manchester United นะครับยื่นข้อเสนอมาซานโชต้องปฏิเสธแมนยูนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดอร์ทมุนด์กำลังวัดใจซานโชอยู่หรือเปล่านะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์กำลังจะเพิ่มเงินให้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของแฮร์รี่เคนนะครับ ก็นักข่าวนะครับของ Sky Sport เนี่ยก็ทำการวิเคราะห์เหมือนกันว่า Manchester United นะครับ จะได้ตัวแฮร์รี่เคนหรือเปล่าในหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ถึง สองร้อย ล้านปอนด์มีคำตอบในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับจะกลับมาวันไหนนะครับ ผมเองเนี่ยก็รอตารางยืนยันอย่างเป็นทางการเนาะแต่ว่าการประชุมเมื่อวานนี้นะครับค่อนข้างที่จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะกลับมาเตะกันนะครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันนะครับ ช่วงเวลาประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ วันนี้มาเร็วเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเจดอนซานโชก่อนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ พยายามที่จะนำเสนอนะครับ ค่าเหนื่อยใหม่ของเจดอนซานโชนะครับที่จะได้รับนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีข้อแม้ให้กับซานโชด้วยนะครับว่าถ้า Manchester United นะครับยื่นข้อเสนอมาซานโชต้องปฏิเสธดีลของแมนยูนะครับ ซึ่ง เอาเงินเอาเงินแลกอย่างเงี้ยมันมีผลต่อนักเตะแน่นอนนะครับ สิ่งหนึ่งที่โอกาสที่ซานโชจะปฏิเสธดีลนี้เนี่ยมันจะบอกอะไรหลายอย่างชัดเจนมากนะครับ ถ้าซานโชปฏิเสธเงินก้อนนี้ หนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วไปรับที่แมนยู สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตามรายละเอียดของข่าวเดิมนะครับ ต้องวัดใจซานโชแล้วแหละนะครับว่าจะปฏิเสธดอร์ทมุนด์ไหมนะครับและอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาในเวลานี้เนี่ยมันส่งผลต่อเศรษฐกิจของสโมสรคำว่าเศรษฐกิจของสโมสรในที่นี้ก็คือภาระการจ่ายเงินนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีภาระเหมือนกันแต่เขาเป็นสโมสรใหญ่ที่สามารถจ่ายเงินได้แบบไม่มีปัญหาแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยศักยภาพสโมสรสู้แมนยูไม่ได้ฉะนั้นดิวสัญญาใหม่ของซานโชนะครับรับเงินเพิ่มเนี่ยก็ รอดูประกาศอย่างเป็นทางการแล้วกันว่าซานโชจะเอาหรือไม่เอานะครับแต่ถ้าผมเป็นซานโชนะผมไม่เอาหรอกมาเอากับแมนยู สามแสน ปอนด์ดีกว่า ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจเมดิสันกันนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดในเกริ่นนำข่าวเนาะแต่วันนี้นะครับเรื่องราวของเจเมดิสันมีบทสัมภาษณ์ละเอียดมากนะครับผมจะเล่าทุกคำพูดของเจเมดิสันแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เคยสนใจเจเมดิสันจริงนะครับและสถานการณ์ของเมดิสันในวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตรงที่ว่าสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับ จะเก็บสมบัติล้ำค่าคนนี้ไว้นะครับคือเลสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเมดิสันนะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าเมดิสันเองเนี่ยเป็นเพชรเม็ดงามของเลสเตอร์ซิตี้เป็นซูเปอร์สตาร์ประจำทีมอยู่แล้วนะครับเบรนแดน โรเจอร์ไม่ต้องการเสียเมดิสันไปเหมือนกับที่พูดกันในข่าวนั่นแหละนะครับวันนี้นะครับเมดิสันได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ผมทราบมูลค่าของผมนะครับตอนนี้ผมเองเนี่ยก็มูลค่าค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบแปดสิบล้านปอนด์แล้วนะครับเมดิสันนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ แอล เอฟ ซี ที วี นะครับแล้วก็พูดถึงรายละเอียดเก่าๆนะครับว่า ผมนึกย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วผมยังถูกยืมตัวอยู่ที่อาบดีนอยู่เลยแล้วก็มาเล่นให้กับนอริชซิตี้จากนั้นผมก็ได้มาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยนี่คือเส้นทางเก่าของเขานะครับในบางครั้งเนี่ยคุณก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณกำลังก้าวหน้าอยู่ถึงแม้ว่าบางเวลามันจะไม่เหมาะสมแต่เราก็ต้องคิดถึงเกมต่อๆไปนะครับมันมีอะไรให้คิดอยู่เสมอผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเมื่ออยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ นี่คือสโมสรหนึ่งที่ผมรักอ่านี่ครับเมดิสันพูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมยังคงรักเด็กๆและแฟนบอลนะครับที่อยู่ที่นี่เสมอนะครับถึงแม้ว่าในเวลานี้เองเนี่ยผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่แต่สัญญาฉบับใหม่ไม่น่าใช่ปัญหานะครับปัจจุบันนี้เมดิสันนะครับรับรับอ่ายังไงอะ ตอนนี้สัญญาใหม่เมดิสัน จะ ต่อเพิ่มอย่างน้อย สาม ปีนะครับค่าเหนื่อยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็คือเอาง่ายๆเนาะสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็คือมีเงินอยู่ประมาณนี้ค่าเหนื่อยประมาณนี้ที่ไม่สามารถพังได้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถจ่ายได้มากกว่านั้นเยอะนะครับก็สรุปนะครับเรื่องราวของเมดิสันกับแมนยูเนี่ยน่าจะยากแล้วล่ะที่เมดิสันจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเงินงางได้ถ้าทุ่มแปดสิบล้านปอนด์ชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเมดิสันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับเรื่องราวของการเพิ่มที่นั่งให้กับเด็กๆนะครับก็ปัจจุบันนี้นะครับคือที่นั่งของเด็กๆอ่ะก็นั่งปนกับผู้ใหญ่อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเพิ่มตั๋วเยาวชนนะครับเดิมทีเนี่ย นักเตะอาเวลามาดูบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับตามข่าวเนี่ยกลุ่มคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีนะครับจะต้องจ่ายค่าตั๋วนะครับตลอดฤดูกาลอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ปอนด์นะครับสองร้อยแปดสิบห้า ลองเอาลองเอา สี่สิบจุดห้าแปด คูณแล้วกันนะครับก็น่าจะอยู่หลายหมื่นอยู่นะครับหลายหมื่นอยู่ใกล้ๆแสนนะนะครับก็ แต่ว่ามันดูทั้งฤดูกาลนะก็ถือว่าเป็นเด็กเยาวชนที่คุ้มแล้วกันนะครับมันอยู่ที่โอกาสเนาะแล้วก็ส่วนของเด็กนะครับจะเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน ที่นั่งในส่วนของที่เรียกว่า Stanford End นะครับ Stanford End ก็จะเป็น บริเวณที่นั่งที่เขียนชื่อป้ายไว้ชัดเจนนะครับตรงนั้นแหละที่จะเพิ่มให้เด็กอีก หนึ่งพัน ที่นั่งนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับเด็กๆเลยนะครับว่าจะได้นั่งดูบอลแบบเพิ่มมากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เป็นเหตุผลในการเพิ่มครั้งนี้เนี่ยก็คือต้องการให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาซึมซับนะครับซึมซับเอ่อยังไงอะ บรรยากาศของแมนยูอะตรงๆเลยนะครับคือจะลงสู่เด็กมากขึ้นนะครับแล้วก็ความจุของโอลด์แทรฟฟอร์ดก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ที่นั่งนะครับมันก็เต็มหมดทุกนัดอยู่แล้วอะฉะนั้นเงินมันจะไปไหนนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆของแมนยูวันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแม็กอาริกี้กันนะครับมีข่าวอัปเดตในวันนี้นะครับว่าแม็กอาริกี้นะครับกำลังที่ เอาง่ายๆเนาะโชคดีของนิวคาสเซิลเลยแหละนะครับแม็กอาริกี้นะครับก็อาจจะเลือกการคุมสโมสรนิวคาสเซิลได้นะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่าถ้าแม็กอาริกี้มาคุมนะครับนักเตะรายแรกนะครับที่จะมาอยู่กับแม็กอาริกี้ที่นิวคาสเซิลก็คืออันโตโรวิลดาวนะครับก็จะมากลายเป็นแกนหลักของทีมเลยนะครับก็รวมถึงนะครับแม็กไมค์อาชรีเนี่ยมายังไงก็ไม่รู้เนาะมีเงินให้ แม็กอาริกี้อยู่ประมาณสามร้อยล้านปอนด์ผมมายังไงเนี่ยโอ้ผมยังงงเลยนะครับตอนลาฟานี่คนละเรื่องกันเลยนะครับก็ตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวนะครับว่าแผนการเตรียมทีมของอาริกี้กับสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยก็มีการพูดคุยกันบ้างแล้วนะครับนักเตะรายแรกที่จะมาอยู่กับนิวคาสเซิลถ้าแม็กอาริกี้คุมทีมก็คืออันโตโรวิลดาวนะครับชัดเจนตามนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวคืบหน้าเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าเรื่องราวของเชลซีนะครับแต่มันเกี่ยวอะไรกับแมนยูล่ะครับก็สโมสรเชลซีนะครับจะมีนักเตะซีเนียร์อยู่สามคนได้แก่วิลเลียนชิรูแล้วก็เปโดนะครับก็จะหมดสัญญาในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับวันนี้นะครับโจโคนะครับได้ออกมาพูดถึงนะครับว่า อยากจะให้เชลซีเนี่ยคิดอย่างแมนยูบ้างนะครับคิดยังไงล่ะคือการรักษานักเตะซีเนียร์ไว้กับทีมนั่นเองนะครับคือโจโคมองว่านะครับตอนนี้เองในการนำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยในยุคนี้เนี่ยมักจะใช้นักเตะที่เป็นดาวรุ่งหรือเยาวชนที่เก่งๆขึ้นมาเลยนะครับคือมันเหมือนดาบสองคมเนาะการมีดาวรุ่งมากๆเก่งๆมากๆแต่ว่าเวลาสถานการณ์ในในสถานการณ์บางอย่างเนี่ยต้องคุณต้องอาศัยที่ นักเตะที่มีประสบการณ์ คนเก๋าเกมอะนะครับ พวกเก๋าๆอะต้องมีอยู่ในทีมเอาตรงๆเนาะอย่างวิลเลียมเบโดอะไรพวกนี้ประสบการณ์ในผ่านร้อนผ่านหนาวมาโดยเฉพาะเปโดนะครับทุกแชมป์ในโลกนี้นะครับได้หมดแล้วแล้วก็ รู้ว่าจะต้องทำอะไรอะนะครับในสถานการณ์อย่างเงี้ยนะครับนี่แหละ จะสามารถช่วยสอนนักเด็กๆได้นะครับคือการสอนนักเตะเยาวชนของเชลซีเนี่ยต้องมีซีเนียร์เอาตรงๆเลยเนาะโจโคก็อดห่วงภาพนี้ไม่ได้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอพ็อกบาบ้างนะครับวันนี้ข่าวแมนยูเต็มจริงๆนะครับผมทุกข่าวเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะเต็มนะครับก็เรื่องราวของพอพ็อกบาในวันนี้นะครับตามรายงานล่าสุดนะครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อการวิจารณ์ <laughs> วิจารณ์เฉยเลยนะครับคือในสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับที่พ็อกบาไป ไปให้สัมภาษณ์อะที่อะไรนะ Talk Sport อะ The Football Show นะครับพ็อกบาไปพูดสัมภาษณ์ว่าเออคุณรู้จักแกมซูเนสไหมนะครับพ็อกบาก็ตอบว่าผมไม่รู้จักแกมซูเนสเนาะแล้วก็คือเอาง่ายๆเนี่ยพ็อกบาเป็นนักเตะยุคใหม่นะครับก็อาจจะไม่รู้ตำนานบางคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปรากฏว่าล็อบบี้ฟาวเลอร์ได้ยินอย่างงี้ว่าคุณไม่รู้จักแกมซูเนสได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับคือคือเขาเรียกว่าความใกล้ชิดเนาะแล้วก็ฟาวเลอร์ก็ออกมาตำหนินะครับตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ก็พูดเหมือนกับว่าโกรธนะครับฟาวเลอร์โกรธว่าเฮ้ยพ็อกบาทำไมคุณไม่ให้เกียรติแกมซูเนสล่ะอะไรประมาณนี้นะครับเขาเขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับตำนานของหลายๆทุกสโมสรน่ะนะครับหลายๆสโมสรเอาตรงๆเนาะแล้วก็เป็นคนดังพ็อกบาต้องรู้แล้วก็ต้องให้เกียรติคนดังบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเป็นบทสัมภาษณ์ในเดอะมิเรอร์นะครับฟาวเลอร์โมโหนิดนึงนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจในโอลด์แทรฟฟอร์ดกันวันนี้นะครับก็เราจะเราทราบอยู่แล้วเนาะนักเตะหนึ่งคนที่อย่างน้อยหนึ่งคนน่ะก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยกำลังช่วยเหลือพวกที่ติดไวรัสโคโรนาแล้วก็ให้แจกจ่ายอาหารอยู่นะครับแรดฟอร์ดแล้วก็นักเตะ หลายๆคนนะครับที่กำลังช่วยกันเรื่องนี้นะครับแต่ความชัดเจนสถานการณ์ไวรัสโคโรนาของ Manchester United ในวันนี้นะครับ Manchester United เป็นหนึ่งในสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ร่ำรวยที่สุดในโลกบอกไว้ก่อนนะครับก็ยังมีปัญหาเลยนะครับก็วันนี้นะครับตามรายงานจาก The Daily Mirror นะครับว่าผลกระทบของตอนนี้เริ่มส่งผลออกมาละนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถึงแม้ว่าจะมีเศรษฐกิจที่ดีนะครับแต่ว่า มีมันก็มันก็มีค่าใช้จ่ายเอาตรงๆเลยเนาะ เอาง่ายๆนะครับค่าใช้จ่ายในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ยแมนยูจ่ายเต็มให้กับพนักงานในสโมสรผมยังย้ำอีกครั้งนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพูดถึงห้าเกมในบ้านพรีเมียร์ลีก จะเจอใครบ้างนะครับก็จะเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบอร์นมัธนะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เวสต์แฮมแล้วก็อีกหนึ่งเกมเนี่ยเป็นสโมสรอาราคินนะครับราคินในยูโรปาลีกนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยเอาง่ายๆนะครับถ้าถ้าสมมุติว่าไม่มีคนดูหรือ มันอาจจะเกิดเหตุอะไรสักอย่างอะนะครับคือง่ายๆเนี่ยแมนยูเนี่ยห้าเกมในบ้านถ้าไม่มีคนดูจะสูญเสียรายได้อย่างน้อยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่า เยอะนะการที่ได้เงินจำนวนนี้มาดูแลสโมสรนะมันช่วยได้นะครับอันนี้พูดถึงเกมในบ้านอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจเหรอเศรษฐกิจเนี่ยเอาง่ายๆเลยพนักงานพนักงานที่ทำงานอยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับมีทั้งหมดกี่คนอ่ะมีใครทราบบ้างล่ะนะครับพนักงานทั้งหมดในสโมสรที่ในข่าวแจ้งไว้นะครับมีทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสอง คนนะครับที่จะมีผลกระทบต่อนี้ส่วนผมขออนุญาตพูดถึงค่าจ้างเนาะค่าจ้างตามที่เป็นข่าวเนี่ยก็จะมีอยู่สองกลุ่ม สองกลุ่มในข่าวนี้ก็จะพูดถึงนักเตะบางคนว่าคือบางคนก็ยินดีที่จะให้ตัดเงิน แต่มีบางกลุ่มที่ไม่ให้ตัดเงินก็มีนะครับแล้วก็เป็นดาวดังด้วยอ่ะแต่ผมในนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นใครบ้างแต่อย่างแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยเรียกร้องแต่ เรียกร้องทุกคนไม่ได้เพราะทุกคนมีมีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าตามรายงานของข่าวนะครับ ทุกคนยินดีที่จะช่วยเหลือสโมสร ชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับข่าวที่เกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจในโอลด์แทฟฟอร์ดเรื่องราวของโคโรนาก็มีประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ พอพ็อกบากันอีกรอบแล้วกันนะครับเรื่องราวของการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับมันเป็นประเด็นที่อดพูดไม่ได้ในวันนี้นะครับว่าตามรายงานจาก The Express ในวันนี้นะครับว่าสโมสร Manchester United เนี่ยอาจจะมี ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับเพราะว่าเรื่องราวของซีดานในตอนนี้เองเนี่ยการที่ซีดีซีดานนะครับอาจจะต้องทุ่มเงินก้อนใหญ่ในการดึงพอพ็อกบามารวมถึงซูเปอร์สตาร์ต่างๆในโลกนี้เนี่ยพ็อกบาเป็นดีลแรกของของซีดานอยู่แล้วในซัมเมอร์นี้นะครับแต่อาจจะมีปัญหาเพราะอะไรนะครับเพราะหนึ่งนะครับ ตัวของพอพ็อกบาเนี่ยกำลังจะกลับมาลงสนามให้กับแมนยูอีกครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพ็อกบา happy อ่ะ โอกาสในการย้ายทีมอ่ะยากเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ซีดานพยายามถึงจะเร่งดีลพ็อกบานี่แหละนะครับข้อที่สองนะครับคือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถต่อสัญญาได้ ต่อสัญญาได้ค่าเหนื่อยจ่ายได้ตามที่พ็อกบาต้องการเลยนะครับนี่คือเหตุผลดีๆข้อที่สองเลยที่อาจจะเกิดขึ้นกับพอพ็อกบานะครับส่วนข้อที่สามเนี่ยโอกาสย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยถามว่า เป็นความฝันของพอพ็อกบาจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสองข้อแรกแล้วเนี่ยข้อสามอาจจะไม่เกิดก็คือพ็อกบาเมื่อไม่มีใจหรือคือค่าเหนื่อยผมก็ได้ตามที่ผมต้องการแล้วเนาะสัญญาผมก็ได้กับแมนยูแบบการันตีไว้และก็ได้ลงสนามเป็นซูเปอร์สตาร์และแมนยูก็กำลังดึงนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมาร่วมทีมฉะนั้น แนวโน้มของสโมสรกำลังพัฒนาไปทิศทางที่พัฒนามากยิ่งขึ้นฉะนั้น นี่คือสามเหตุผลหลักๆที่พ็อกบาอาจจะไม่ย้ายทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันบ้างนะครับวันนี้จัดเต็มจริงๆนะครับโอ้ ก็แฮร์รี่เคนนะครับอย่างที่ผมเกริ่นนำไปนะครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยรวมถึง The Express ด้วยนะครับหลายๆข้อมูลรวมกันตรงนี้ว่า ศักยภาพของแฮร์รี่เคนนะครับก็วันนี้เนี่ยคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือ ใครนะ ดาเรนเบนต์นะครับอดีตกองหน้านะครับก็ได้ออกมาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบนต์เนี่ยก็พูดกับนักข่าวนะครับว่า ศักยภาพของแฮร์รี่เคนเนี่ยสิบเจ็ดนัด ขออภัยครับสิบเจ็ดประตู ในการลงสนามยี่สิบห้านัดเนี่ยมันเป็น กองหน้ามันมันหมายถึงกองหน้าระดับโลกอยู่แล้วนะครับซึ่งคุณเองนี่ต้องมีคนอย่างนี้ในทีมนะครับส่วนนักข่าว Sky The Express ได้พูดนะครับว่า แล้วถ้าโอกาสเคนจะมาอยู่กับแมนยูเนี่ยมันมีไหมนะครับในในในสื่อพูดนะครับว่าโอกาสที่เคนจะมาอยู่กับแมนยูเนี่ย ผมเชื่อว่ายาก อ่าทำไมเบนพูดอย่างนี้ เบนพูดว่าอย่างนี้เพราะอะไรเพราะหนึ่งก็คือปัญหาของเศรษฐกิจโลกในตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับการที่ยักษ์ใหญ่ของแต่ละสโมสร จะทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์ จะต้องถูกจับตามองจากผู้คนทั่วโลกแน่นอนนะครับว่า เศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ยคุณยังกล้าทุ่มเงินระดับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์หรออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเบนเองพูดอย่างนี้ก็มีเหตุผลผมเชื่อว่าเบนพูดมีเหตุผลเหมือนกันแต่ว่า อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ สโมสรมีเงินไม่เหมือนกันฉะนั้นแมนยูเซ็นได้ มีโอกาสเซ็นได้แต่ในข่าวในวันนี้นะครับได้บอกว่า แมนยูอาจจะชะลอการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคน ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับวันนี้สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ Sky Sports ก็พิธีกรในรายการนะครับก็คือแกรี่เนวิลนั่นแหละนะครับได้ออกมาพูดถึงนะครับว่า มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ย เมื่อเทียบกับคริสเตียโน โรนัลโดแล้วเนี่ย สองคนนี้เนี่ยใครมีข้อดีข้อเสียมากกว่ากันนะครับตัวของแกรี่เนวิลนะครับได้พูดกับ ในรายการ Sky Sport นั่นแหละแล้วก็เดอะมิเรอร์มานำเสนอนะครับว่า มาคัสแรชฟอร์ดนะครับเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่กำลังพัฒนานะครับสิ่งหนึ่งที่เขาทำให้กับแมนยูเนี่ย ทำได้ดีกว่าโรนัลโดอีกนะครับแรชฟอร์ดเองเนี่ยมีสถิติการยิงประตูเนี่ย สิบเก้า ประตูจากการลงสนาม สามสิบเอ็ด นัดให้กับแมนยูทุกฤดูกาลอย่างน้อยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับโรนัลโดแล้วเนี่ยโรนัลโดเนี่ยยิงให้ให้กับแมนยูไปทั้งหมด สามสิบห้า ประตูจากการลงสนาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาสถิติมาเทียบกันแล้วเนี่ย แรชฟอร์ดเนี่ยเหลือเหนือกว่าโรนัลโดเลยนะครับเพราะว่าแรชฟอร์ดเนี่ยสิบเก้า สิบเก้า ประตูจากการลงสนาม สามสิบเอ็ด นัดนะครับถือว่าดีกว่านะครับส่วนตัวของแกรี่นิวิลยังพูดอีกนะครับว่าเขาก็เอาตัวแรชฟอร์ดเนี่ยไปเทียบกับเชลเลอร์อีกนะครับเชลเลอร์นี่ก็เป็นตำนานทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วนะครับก็เอาง่ายๆเนาะ มีดีกันคนละอย่างนะครับผมวิเคราะห์ไว้แค่นี้แหละผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับแกรี่นิวิลเท่าไหร่นะเห็นแค่ว่า ตัวเลขอ่ะมันใช่แต่ถ้าคุณนึกถึงบรรยากาศการเปลี่ยนเกมอ่ะในสนามอ่ะ ยังสู้โรนัลโดไม่ได้ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่อ่าโหนี้ข่าวเยอะมากเลยสำหรับแมนยูนะครับเรื่องราวของการลดค่าจ้างผมพูดไปแล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพนะครับวันนี้เนี่ย สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สนใจนะครับเสริมทัพนักเตะอเมริกาใต้หนึ่งคนชื่อว่า เพอร์วิสเอสตูปินันส์นะครับเอสตูปินันนะครับผมเรียกว่าเพอร์วิสกันนะครับเพอร์วิสคือใครนะครับเขาคือนักเตะของสโมสรโอซาซูน่าสวมเสื้อหมายเลขสามสิบเล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับนักเตะคนนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากโซชานะครับก็คือ มีการส่งแมวมองไปดูอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับคือทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่แมวมองนะครับแล้วตัว เอส ทู พี เอ็น นะครับก็ เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยนะครับคือเอาง่ายๆเนาะอาจจะมาแทนที่ของลุคชอตามข่าวนะครับแล้วก็โอซาซูน่ายินดีขาย ปัจจุบันเล่นให้กับวัตฟอร์ดนะครับเราก็คงจะเห็นฟอร์มเขาบ้างนั่นแหละนะครับก็ตามนี้นะครับดีลนี้จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ก็ต้องรู้แค่แมนยูจะยื่นหรือไม่ยื่นนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้าวันนี้นะครับก็จัดมาให้ช่วงตีสี่เลย <laughs> ตีสี่ตีห้าผมตื่นแล้วนะวันนี้รู้สึกอยากจะทำทำข่าวให้กับทุกท่านเมื่อว่าเมื่อวานนี้ไปเรียนรู้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็เรื่องราวการเสริมทัพนะครับสัญญาใหม่ของซานโชรับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับดอร์ทมุนด์เนี่ย แต่มีข้อแม้ว่าต้องปฏิเสธดีลของแมนยูนะ วัดใจซานโชเลยนะครับว่าจะรับหรือไม่รับนะครับส่วนเมดิสันกับแมนยูน่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับคงจะเกิดขึ้นกับนักเตะรายอื่นๆนะครับเพราะว่าเมดิสันก็เป็นที่รักของสโมสรไปแล้ว แล้วก็กำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ว่ารอยืนยันอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองนะครับส่วนเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนี้นะครับจะเป็นมีโอกาสได้ซานโชกี่เปอร์เซ็นต์ผมบอกไปแล้วนะครับว่าซานโชมีใจให้แมนยูมาตั้งนานแล้วแหละนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับดีลนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ